เวลา 9:30 น.ของวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน
บุรีเป็นผู้เตรียมที่โต๊ะเครื่องบวงสรวง
วัดโพเก้าต้นตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรี
ในภารกิจพิธีการศพที่
จังหวัดลพบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี โดยกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ได้จัดพิธีบวงสรวงเครื่องสูง และเครื่องประกอบเกียรติยศประกอบศพสำหรับใช้ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน และไหว้ครู บวงสรวงเจ้าพ่อโรงโกศเจ้าพ่อราชู เจ้าพ่อเครื่องสูง โดยมีพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ เจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธี ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้รับมอบหมายภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีหน้าที่ปฏิบัติงานตามหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวัง ในการปฏิบัติพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พระราชทานเพลิงศพ พระราชทานดินฝังศพพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพและสนับสนุนงานของสำนักพระราชวังรวมถึงประสานขอพระราชทานเพลิงโดยจัดเก็บรักษาเครื่องเกียรติยศประกอบศพอยู่ที่อาคารกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่วัดโพเก้าต้น
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากร ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าสำนักงาน หลังจากที่ทุกท่านกลับร่วมกันที่ก็
ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้การขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เพลิงพระราชทาน ดินพระราชทานและเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ติดต่อขอพระราชทานได้ที่งานประสานขอพระราชทานเพลิงสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี
ในภารกิจพิธีการศพที่
ศาลากลางจังหวัดลพบุรี เปิดทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 065 252 51958 หรือ 085 665 2524 และ 061 296 6979 ทั้งนี้ทายาทหรือผู้ขอต้องแต่งกายชุดสุภาพมาติดต่อครับ